ก้าวไกลพ่อมึงตายไอ้สัตว์ กูพูดถึง กฎหมายและหลักการไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นพวกแบบควายทั้งนั้นเลยติ่งส้มเนี่ยควายทั้งนั้นเลยพวกหัวหมอหัวเกรียน ก็กูเลือกก้าวไกลแล้วทำไมก้าวไกลไม่ได้จับอ้าวพ่อมึงตายก็เสียงมันไม่พอ กูอุตส่าห์ยกตัวอย่างธนาธรคราวปีหกสองกับประยุทธ์ให้ดูแล้วไอ้ควาย ก็เพราะว่าสุดโต่งอย่างมึงอย่างนี้ไงธนาธรต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์สิบปีถูกยุบพรรคถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสอง แม่ของธนาธรก็โดนดำเนินคดีที่ดิน แล้วมึงรู้ไหมว่าไอ้หนึ่งหนึ่งสองถ้าธนาธรแพ้คดีติดคุก ที่ว่าสิบปีจะกลับมาเป็นนายกเป็นไม่ได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้จะลงสมัครสสก็ไม่ได้ ดูชูวิทย์เป็นตัวอย่าง ชูวิทย์จะลงเลือกตั้งไม่ได้ถึงต้องออกมาเคลื่อนไหวช่วงเลือกตั้ง เพราะว่าติดคุกไอ้คดีที่ดินสุขุมวิทไง กฎหมายเขาไม่ให้ลงถ้าคนที่จะลงสมัครสสมีคดีติดคุกเขาไม่ให้ลง ยกเว้นคดี ประมาท คือขับรถชนคนตายอะไรอย่างเงี้ยหรือบาดเจ็บยกเว้นคดีหมิ่นประมาทด่าพ่อเจ